ไปตามกันต่อนะครับเรื่องราวของชายแดนไทยเขมรคุณผู้ชมครับคือวันนี้เนี่ยนะทางกองทัพก็ยังคงเดินหน้าสำรวจพื้นที่ปักหมุดชั่วคราวอยู่ที่พื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วนะครับคือเรียกว่าต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ครับลงไปดูเรื่องนี้ครับ เนี่ยฮะคือการบินโดรนนะครับเพื่อสำรวจนะวางภาพถ่ายทางอากาศแล้วก็กำหนดพิกัดนะฮะเพื่อนำไปสู่การเดินสำรวจร่วมนะฮะแล้วก็ปักหมุดเขตแดนชั่วคราวในพื้นที่ตามแนวอ้างสิทธิ์ของทั้งสองประเทศเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้ครับก็เริ่มต้นที่หลักเขตที่ 42 นะครับ ดำเนินการสำรวจในช่วงเวลาประมาณสัก 9 นาฬิกาจนกระทั่งถึงประมาณสัก 4 โมงเย็น สามารถทำการรังวัด GPS นะครับแล้วก็หมุดควบคุม GCP นะครับได้ทั้งหมดเนี่ย 8 จุดด้วยกัน พร้อมทั้งบินโดรนถ่ายภาพได้ 1 เที่ยวนะครับซึ่งระยะทางประมาณสัก 800 เมตรเพราะว่าต้องบอกว่าด้วยสภาพอากาศครับคือลมเนี่ยแรงมากนะครับในช่วงเช้าไม่สามารถทำการบินโดรนได้ก็เลยเหมือนกับ ช่วงระยะทางเลยได้น้อยหน่อย
ค่ะ
นะฮะคุณผู้ชมครับคือส่วนพื้นที่นะครับในจุดที่2นะครับที่ต้องสำรวจก็เป็นป่าค่อนข้างจะหนาทึบนะครับทำให้การกลุยแนวเข้าไปเนี่ยก็เรียกว่าลำบากเหมือนกันนะฮะทำให้วันนี้ครับมีแผนการปฏิบัติในการรังวัด GPS แล้วก็บินโดรนต่อไปนะครับก็เลยต้องมาทำกันวันนี้ต่อ นี่คือโดรนนะฮะที่จะขึ้นไปทำการรังวัดนะครับ
ค่ะ
เนี่ยฮะ ส่วนเรื่องของการลอบวางทุ่นระเบิด PMN2 นะฮะทางฝั่งเขมรวันนี้กองทัพภาคที่ 2 ก็ได้มีการรายงานข้อมูลนะครับรูปแบบการวางทุ่นระเบิดแบบใหม่ที่ตรวจพบในพื้นที่ชายแดนไทยนะครับรวบรวมจากหลักฐานในที่เกิดเหตุซึ่งบางจุดนะครับคุณผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยพบว่าเป็นกล่องพัสดุนะครับที่ใส่ PMN2 ซึ่งนำเข้ามาเหมือนกับเอามาวางไว้ในช่วงบริเวณแถวๆนี้นะฮะ ทำให้รู้ว่าทุกครั้งเนี่ยจะมีทุ่นระเบิดในจุดที่เกิดเหตุประมาณสัก6ทุ่น
ค่ะ
นี่ครับ
ลักษณะการวางก็คือจะวางเป็นกลุ่มๆอะค่ะก็จะมีประมาณ 3-6 ลูก
แต่อันนี้เป็นเหมือนแนวซิกแซกเหมือนกันเนอะ
ค่ะแล้วเขาวางซิกแซกแบบสลับฟันปลา
เป็นสลับฟันปลาแบบซิกแซกเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนี่ฮะ
ใช่ค่ะ ดักซ้ายขวาหน้าหลัง ในเส้นทางที่คาดว่าฝ่ายไทยจะใช้ในการลาดตระเวนนะคะ วิธีการก็คือ 1 ตะโกนเรียกชวนให้เกิดการทะเลาะกันแล้วทหารไทยเดินเข้าไปเหยียบทุ่นระเบิด
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ2เนี่ยนะฮะคือทำการตัดลวดหีบเพลงครับเพื่อให้ทหารไทยนั้นเหมือนแบบต้องเดินเข้าไปนะฮะไปซ่อมแซมแล้วก็วางแนวลวดหีบเพลงใหม่แล้วหลังจากนั้นล่ะครับทหารไทยก็จะไปเหยียบทุ่นระเบิด3ครับใช้การวางก่อนถอนตัวในพื้นที่ที่ทางทหารไทยนั้นเข้ามายึดครองได้4นะครับกัมพูชาเนี่ยใช้การลาดตระเวนเข้ามาในเขตไทยเมื่อถูกให้ผลักดันให้ออกไปเนี่ยนอกพื้นที่เนี่ยนะครับก็จะแอบมาวางในเวลากลางคืนครับคุณผู้ชมครับพอรู้แล้วว่าทหารไทยเนี่ยต้องเข้ามาตรวจสอบพื้นที่ใหม่ในวันรุ่งขึ้นก็เลยมาวางซะก่อน
ค่ะ
มาดักซะก่อนเนี่ยคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เนี่ยนะฮะถือเป็นพฤติกรรมที่ล้วนแล้วแต่ส่อเจตนามุ่งหมายเอาชีวิตต่อทหารไทยอย่างไร้มนุษยธรรม แล้วก็ผิดหลักสากลนะฮะตามอนุสัญญาออตตาวาด้วย
ค่ะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
เป็นวิธีการของทางกัมพูชา ค่ะ